โอ้สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านลาบลุงหนวด อยู่นิคมมาบตาพุดนะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศครับ อ่าอยู่แถวเคหะห้วยโป่งมาบตาพุดนะครับ ร้านนี้ดังมากครับ ร้านนี้อร่อยมาก ร้านลาบลุงหนวดครับ วันนี้แมวชัยได้มานั่งชิมนั่งกินสักแป๊บครับนี่ครับ กับทีมงานครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในครับ อ่า เอฟ ซี แถวนี้จะรู้ดีจะทราบดีครับว่าร้านลุงหนวดเนี่ยครับร้านลาบร้านต้มเนี่ยต้มแซ่บนี่ครับต้มขมนี่เนื้อวัวพวกนี้ครับโอ้ยแซ่บมากเลยชุดชุดพนักงานด้วยอืมนะครับมาเด้อมากินข้าวเด้อมากินข้าวเด้อโอ้สั่งซะเต็มโต๊ะเลยนะเจ้าภาพยังไม่มานะครับ ผมขอกลับก่อนนะครับ นี่ดูบรรยากาศในร้านของลุงหนวดครับโอ้โหลูกทีมลุงหนวดเยอะเลยนะครับแซ่บมากเลยใครที่มากินหรือว่าใครเคยมาชิมก็คอมเมนต์ได้นะครับโอ้ยยอดเลยครับนี่ครับก็จะมีเนี่ยครับอู้ยังว่าคือหลายแต่นี้เอ้าอันนี้บ่นี่น้ำตกหมูบ่นี่พี่เต้เนตใช่ไหมนี่
ใช่ เกมมาแล้วเนี่ย
ฮะอันนี้ใช่ไหมนี่ของพี่เนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ยหมูอะไรเนี่ย
ได้ป่ะ
เนี่ยน้ำตกหมูนี่ส้มตำครับต้มแซ่บลาบงัวลาบชุกเด้อนี่
เนื้อป่ะ รับรู้รับรู้
ครับ เออมามากินน้ำกันเด้อโอ้ย
มาเต็มโต๊ะเลยเจ้าภาพมายัง
ถือถือให้หน่อยถือให้หน่อย บอมแล้วไหนขมไม่ขมปะเนี่ยบอมอันนี้ขมไหมอันนี้อู้ยอดมันกล้องยอดอ่ะเดี๋ยวชิมให้ดูก่อนครับ
ตัวตัวไงอยู่ใต้ตับ
อื
อืมเป็นเด้บัดนี้
ม อืมไหนวะเนี่ยเหรอเอาข้ามมานี่อืมนี่แหละลองนี่เบิ้งลาบจุกบ่อืมเอาละ
อืม
ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเด้อ
เออคุณประธานอ่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังครับขอบคุณครับ